มีหญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาก็ขับรถมาแล้วจู่ๆเนี่ยเธอเล่าบอกว่ามีรถคันหนึ่งมาตัดหน้าด้วยความที่เธอตกใจเธอก็ยิ่งเหยียบคันเร่งแล้วก็หักพวงมาลัยสุดท้ายพุ่งตกลงไปในคลองรอดหวุดหวิดนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งนะครับ เสียหลักตกลงไปในคลองนะครับ โชคดีมากๆนะครับ ผู้ขับขี่เป็นผู้หญิงนะครับ ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอประกันอยู่
เนี่ยค่ะหน้าทิ่มตกลงไปในคลองเกือบจะมิดคันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมโผล่มาแค่ส่วนท้ายของรถเท่านั้นเองนี่เป็นคลิปภาพที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ3 ทุ่มกว่าๆมีรถคันหนึ่งเนี่ยพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานใกล้กับทางแยกสะพานวัดหนองคอกหมูอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองคนขับรถคันนี้เป็นผู้หญิงค่ะเธออยู่ในอาการตกใจเคราะห์ดีเธอไม่ได้บาดเจ็บ หลังเกิดเหตุไม่นานตำรวจสภ.บ้านค่ายได้รับแจ้งก็เลยเดินทางมาตรวจสอบพบว่า คนที่ขับรถคันนี้เป็นหญิงอายุ 40 ปี ก่อนเกิดเหตุเนี่ยขับรถไปทำธุระพอทำธุระเสร็จปุ๊บก็กำลังขับรถกลับบ้านทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนั้นเนี่ยจู่ๆมีรถคันหนึ่งมาตัดหน้าด้วยความเธอตกใจเหยียบคันเร่งเพิ่มเข้าไปค่ะบวกกับหักพวงมาลัยหลบสุดท้ายรถพุ่งลงไปอยู่ในคลองแบบนี้เธอเล่าบอกว่าที่รอดตายมาได้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเพราะบุญบารมีของวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมอิสริโกซึ่งเป็นพระเกจิชื่อดังอดีตเจ้าอาวาสวัดละหันไร่นะคะอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านค่ายเธอบอกว่าเนี่ยเธอห้อยคอไว้ตลอดเวลาก็เชื่อว่าที่รอดมาได้เพราะว่าท่านเนี่ยช่วยปกป้องคุ้มครองค่ะ
โชคดีมากๆเลยนะครับ เสียหลักเลี้ยวลงไปแล้วก็ตกลงไปในคลองนะครับ โชคดีมากๆเลยนะครับ แล้วดูรอยตรงนี้มีไหม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ